สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคลินิก 108 นะครับ วันนี้เสือแลสมิงพรายก็นำข้อมูลดีๆต่างๆนะครับ เกี่ยวกับพืชผักสวนครัวนะครับ สมุนไพรต่างๆ ที่มีใช้ในครัวเรือนบ้านเรานะครับ และมีอยู่ในแต่ละภูมิภาคนะครับ วันนี้เราก็จะพูดคุยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมุนไพรนะครับ พืชผักต่างๆนะครับ ก็เช่นเคยนะครับว่าพืชที่เราจะนำเอามาฝากพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ให้ได้รับข้อมูลกันวันนี้นะครับ รับรองว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านชายท่านหญิง และก็เด็กๆนะครับ คนสูงอายุเป็นที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ กับคุณประโยชน์ของกระเจี๊ยบแดงนะครับท่านใดนะครับ บ้านหลังไหนที่มีกระเจี๊ยบแดงนะครับ หรือว่ามีการปลูกกระเจี๊ยบแดงนั้นนะครับ ต้องฟังเอาไว้นะครับ และหลายๆท่านที่มีโรคนะครับ โรคประจำตัว หรือมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ควรที่จะฟังเอาไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากวันนี้สรรพคุณของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ และวิธีการผลิตน้ำหรือว่านำเอามาใช้ประโยชน์นั้นง่ายมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งกระเจี๊ยบนะครับเป็นกระเจี๊ยบแดงนะครับ กระเจี๊ยบแดงไม่ใช่กระเจี๊ยบที่เราเอามาทำแกงนะครับ เอามาใส่แกงหน่อไม้แกงที่มันเป็นเมือกนะครับ ตัวนั้นไม่ใช่นะครับ อันนั้นกระเจี๊ยบเขียวนะครับ แต่อันนี้เป็นกระเจี๊ยบแดงที่มีรสเปรี้ยวนั่นเองนะครับ กระเจี๊ยบนะครับมีชื่อเรียกท้องถิ่นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ละภาคนั้นชื่อมีเยอะมากเลยนะครับ แต่ละภาคภาคอีสานก็มีตั้งหลายชื่อนะครับ ภาคเหนือก็มีหลายชื่อ ภาคตะวันออกก็มีหลายชื่อ ภาคกลางก็มีหลายชื่อนะครับ รวมไปถึงทางภาคใต้นะครับโอ้โหชื่อเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ละภาคแต่ละตำบลแต่ละอำเภอจะเรียกแทบไม่เหมือนกันเลยนะครับบางภาคนะครับก็จะเรียกว่าผักเกงเคงนะครับ ส้มเกงเคง ส้มตะเลงเคง ใบส้มมานะครับแล้วก็อะไรอีกอะส้มปู แบมิชีนะครับ โอ้โห อะไรเยอะแยะนะครับส้มพอดี ส้มพอเหมาะนะครับ กระเจี๊ยบแดงนะครับ โอ้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าจะไล่ให้หมดนี่ก็คงจะหลายสิบชื่อนะครับนี่ชื่อของเขานะครับ เอามาพอเหมาะ <laughs> นะครับ เอามาแบบพอดีนะครับ คนอีสานเขาเรียกอันนี้ว่านะครับ เขาเรียกผักตัวนี้ว่าส้มพอดีนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเอาไปทำต้มยำทำแกง เราจะใส่กำใหญ่หรือกำเล็กนะครับ ก็มีรสชาติที่มันพอเหมาะพอดีนะครับนี่ก็คือส้มพอดีหรือส้มกระเจี๊ยบนั่นเองนะครับ ลักษณะของกระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบแดงนะครับจัดเป็นไม้พุ่มที่มีขนาดสูงนะครับสูงประมาณ 50 ถึง 180 เซนติเมตรนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของเขานะครับมีอยู่หลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับลำต้นและกิ่งก้านสีม่วงแดงขยายพันธุ์ด้วยวิธีการใช้เพาะเมล็ดนั่นเองนะครับส่วนใบกระเจี๊ยบสีแดงนะครับใบกระเจี๊ยบแดง มีใบเป็นใบเดี่ยวนะครับ ใบมีหลายลักษณะเหมือนกันนะครับลักษณะของเขาคล้ายๆกับฝ่ามือนะครับ3แฉกบ้าง5แฉกบ้างนะครับเป็นเว้าลึกนะครับหรือเรียบ หรือใบเป็นรูปรีแหลมนะครับเป็นเรียวแหลมขอบใบเป็นจักนะครับเป็นเฟืองนะครับเป็นเฟืองจักนั่นแหละนะครับเป็นหยัก มีความกว้างและ ยาวใกล้เคียง กันประมาณ8ถึง15 เซนติเมตรนะครับและก้านใบนั้นยาวประมาณ5เซนติเมตรอันนั้นคือลักษณะของใบเขานะครับส่วนดอกกระเจี๊ยบนะเป็นดอกเดี่ยวออกดอก ตามซอกของ ใบนะครับตามซอกของใบหรือว่าตรงก้านมันนะครับ ตรงที่ออกดอกนะครับตรงก้านใบนะครับตามซอกนะครับมีสีเข้มเป็นสีม่วงแดงนะครับดอกมีเกสรตัวผู้เชื่อมกันเป็นหลอดนะครับแล้วก็ก้านดอกสั้นมี ริ้วประดับ เรียวยาวปลายแหลมนะครับมี8ถึง12 กลีบด้วยกันนะครับอันนั้นก็คือกลีบเลี้ยงนะครับและแผ่ขยายติดกัน ออกหุ้มเมล็ดนะครับไว้เป็นสีแดงเข้มและหักง่ายนะครับเปราะนั่นเองนะครับตัวกลีบหุ้มนะครับอาจจะเปราะ เมื่อดอกบานเต็มที่นะครับจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ6เซนติเมตรนะครับนี่ก็คือลักษณะของดอกของเขานะครับแล้วก็กลีบเลี้ยงดอกนะครับ ผลของกระเจี๊ยบแดงนะครับลักษณะของผลเป็นรูปรีนะครับมีปลายแหลมผลมีความยาวประมาณ 2.5 เซนติเมตรผลอ่อนมีสีเขียวผลแก่แห้งแตกเป็น5แฉก ในผลมีเม็ดสีน้ำตาลลักษณะคล้าย รูปไตนะครับรูปไตนั่นแหละนะครับอยู่จำนวนมากนะครับประมาณครับ 30-35 เมล็ดต่อผลนะครับและ ผลยังมีกลีบเลี้ยงหนานะครับฉ่ำน้ำหุ้มอยู่นั่นเองนะครับเป็นกลีบหนาๆนะครับ เราเรียกส่วนนี้ว่ากลีบกระเจี๊ยบและกลีบรองดอกนั่นเองนะครับ นี่ก็คือลักษณะของดอกกระเจี๊ยบ ลูกกระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบแดงนะครับ สรรพคุณของเขานะครับสรรพคุณของกระเจี๊ยบนั้นถือได้ว่าเยอะมากนะครับ หลายๆคนก็รู้และคุ้นเคยดีกับคำว่าน้ำกระเจี๊ยบนะครับน้ำออกสีแดงๆละเลื่อนะครับที่เรากินเข้าไปแล้วดื่มเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าชุ่มคอกระชุ่มกระชวยนะครับ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราผสมน้ำตาลหรือว่า มีส่วนผสมอะไรนะครับมันจะรสชาติกลมกล่อมนะครับรสชาติน่าดื่มนะครับ กลีบเลี้ยงดอกนะครับใช้เป็นยาลดไขมันนะครับกลีบเลี้ยงของเขานะครับใช้เป็นยาลดไขมันในเส้นเลือดและช่วยลดน้ำหนักนะครับ นี่ก็คือ คุณสมบัติข้อแรกของเขานะครับโดยมีการทดลองกับกระต่ายนะครับที่มีไขมันสูงแล้วพบว่าระดับไตรกลีเซอไรด์หรือคอเลสเตอรอลนะครับและระดับไขมันเลวนั้นลดลงนะครับปริมาณของไขมันชนิดดีนั้นเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนี้ความรุนแรงของการอุดตันหลอดเลือดแดงใหญ่นะครับจากหัวใจก็ น้อยลงนะครับกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับสารสกัดจากกระเจี๊ยบเลยนะครับอันนี้คือ ผลเมล็ดน้ำนะครับน้ำกระเจี๊ยบนั่นเองนะครับส่วน ดอกกระเจี๊ยบนะครับดอกกระเจี๊ยบช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดนะครับเมล็ดใช้เป็นยาบำรุงธาตุนะครับบำรุงกำลังเมล็ดน้ำกระเจี๊ยบนะครับ ยอดและใบด้วยนะครับช่วยแก้อาการอ่อนเพลียช่วยรักษาโรคเบาหวานส่วน2โรคนี้นะครับก็ยังไม่แน่ชัดนะครับโรคนี้นะครับ แก้อาการอ่อนเพลียกับโรคเบาหวานนะครับยังไม่ระบุได้ชัดเจนนะครับตัวนี้ลดความดันนั้นโอเคนะครับลดความดันโลหิตโดยไม่มีผลร้ายแต่อย่างใดนะครับไม่มีผลร้ายแต่อย่างใดมีรายงานการวิจัยนะครับคลินิกพบว่า ในวันที่ 12 หลังผู้ป่วยได้รับการชงน้ำกระเจี๊ยบดื่มนะครับทุกวันค่าความดันนะครับความดันของหัวใจบีบนี้นะครับคลายตัวลดลงเยอะเลยทีเดียวนะครับ 11.2% นะครับและ 10.7% ตามลำดับนะครับอันนี้ ใช้ 3 วันแรกนะครับหลังจากที่หยุดดื่มนะครับ3 วันหลังจากที่หยุดดื่มนั้นความดันโลหิตนั้นทั้งสองเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะเลยทีเดียวนะครับนั้นน้ำกระเจี๊ยบนะครับ เราก็สามารถดื่มนะครับนำมาดื่มนำมา ทำกินเองได้นะครับ เมล็ดช่วยบำรุงโลหิต ช่วยแก้หลอดเลือดตีบตันนะครับช่วยรักษาเส้นเลือดให้แข็งแรงและอ่อนนิ่มยืดหยุ่นได้ดีนะครับน้ำกระเจี๊ยบช่วยทำให้ความเหนียวข้นของเลือดนะครับลดลงนั่นเองนะครับน้ำกระเจี๊ยบนะครับดื่มเยอะๆนะครับดอกกระเจี๊ยบแดงนะครับดอกกระเจี๊ยบแดงนั้นช่วยรักษาโรคเส้นเลือดแข็งเปราะนะครับได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ในอียิปต์นะครับอียิปต์เขามีการวิจัยนะครับหรือเขามีการเอาไปทดลองใช้นะครับในอียิปต์นั้นมีการใช้ต้นกระเจี๊ยบแดงนะครับมาต้มเพื่อเป็นยารักษาโรคหัวใจและโรคประสาทนะครับทั้งต้นนะครับใช้ทั้งต้นของเขา น้ำกระเจี๊ยบช่วยแก้อาการร้อนใน ช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงและช่วยป้องกันหวัดนะครับเนื่องจากกระเจี๊ยบแดงมีสารแอนโทไซยานินนะครับซึ่งเป็นสารสีแดงในกลุ่มเดียวกับที่พบในผลไม้อย่างเช่นบลูเบอร์รี่นะครับท่านที่เคยและชอบในรสชาติของบลูเบอร์รี่นะครับตัวนี้ท่านต้องฟังนะครับกระเจี๊ยบเหนือกว่านะครับ แต่กระเจี๊ยบแดงนะครับจะมีสารชนิดนี้มากกว่าบลูเบอร์รี่ถึง 50% เลยทีเดียวนะครับไม่น้อยเลยนะ ช่วยลดไข้นะครับน้ำกระเจี๊ยบนะครับช่วยลดไข้ได้ดอกกระเจี๊ยบแดงช่วยแก้อาการไอของดอกกระเจี๊ยบนะครับ ช่วยในอาการไอนะครับเนื่องจากว่าเขามีรสออกเปรี้ยวนิดๆนะครับแล้วก็ กับอีกส่วนผสมของเขานั้นนะครับจะเป็น พอเราจิบลงไปแล้วมันจะทำให้เกิดอาการชุ่มคอนะครับลดอาการไอนะครับ ใบใช้ เป็นยาสกัดเสมหะนะครับขับเสมหะนั่นเองนะครับขับเมือกในลำคอให้ลงสู่ทวารนะครับใบและดอกนะครับช่วยรักษาโรคเลือดออกตามไรฟันนะครับท่านใดที่เสียวฟันอะไรก็สามารถดื่มน้ำกระเจี๊ยบนะครับช่วยสร้าง ภูมิคุ้มกันให้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หรืออะไรต่างๆนะครับก็ช่วยได้นะครับสมุนไพรไทยเหล่านั้นมีคุณค่ามากมายเลยทีเดียวนะครับช่วยในการย่อยอาหารช่วยเป็นยาระบายนะครับเป็นยาระบายกินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย <laughs> อันนี้มันแปลกๆนะ มันไม่แปลกหรอกนะครับกินมากก็เป็นยาถ่ายกินน้อยเป็นยาระบาย มันเป็นปกตินะครับช่วยหล่อลื่นลำไส้ทำให้อุจจาระนิ่มขึ้นนั่นเองนะครับน้ำกระเจี๊ยบเมล็ดยอดและใบนะครับ และอีกหลายๆโรคนะครับที่เราควรที่จะศึกษานะครับ สมุนไพรไทยพืชผักที่เราใช้ในครัวเรือนของเรานะครับเราควรที่จะศึกษาบ้างนะครับบางทีของที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับพืชผักที่อยู่ใกล้ตัวเรานั้นมีประโยชน์ยิ่งกว่ายาแผนปัจจุบัน หลายเท่าตัวเลยทีเดียวแต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักคุณสมบัติของเขาเท่านั้นเองเราลองศึกษาดูนะครับว่า พืชผักนะครับไม่ว่าจะเป็นหอมพวกหอมใบเลื่อยหอมชีหอมลาวหอมข้างๆ <laughs> นะครับหอมข้างๆเฮ้ยต้องหอมให้ถูกข้างด้วยนะครับหอมข้างๆต้องหอมให้ถูกข้างหอมผิดข้างระวัง <laughs> หูฉีกนะครับ น้ำกระเจี๊ยบมีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะนะครับ ขับปัสสาวะในการช่วยลดความดันได้อีกทางหนึ่งด้วยโดยมีรายงานวิจัยจากคลินิกเมื่อ ให้ผู้ป่วยดื่มน้ำกระเจี๊ยบขนาด3กรัมชงกับน้ำเดือด1ถ้วยนะครับดื่มวันละ3ครั้งนาน7วันพบว่าได้ผลในการขับปัสสาวะนะครับ ท่านที่เป็นโรคไตโรคนิ่วโรคอะไรก็ควรที่จะศึกษาเอาไว้นะครับเกี่ยวกับ น้ำกระเจี๊ยบนะครับซึ่งทำได้ง่ายมากเลยทีเดียวนะครับ ช่วยรักษาโรคทางเดินปัสสาวะนะครับนิ่วในไต แก้โรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะครับโรคนิ่วเกิดได้ทุกเพศทุกวัยนะครับการดื่มการอยู่การกินของเราทำให้เกิดโรคนิ่วได้นะครับโรคนิ่วในไตโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะครับอันตรายนะครับตัวนี้ทำให้ทรมานมากนะครับสำหรับคนที่เป็นนิ่วนะครับต้องฟังไว้หน่อยนะครับ ลดอาการพวกกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับปวดแสบโดยใช้น้ำกระเจี๊ยบนะครับโดยใช้กระเจี๊ยบแห้งนะครับบดเป็นผงประมาณ3กรัมนำมาชงกับน้ำเดือด1ถ้วยใช้ดื่มวันละ3ครั้งประมาณ7วันนะครับหรือจนกว่าจะหายตัวนี้ทำให้ลดความเสี่ยงตรงนี้ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับช่วยแก้อาการขัดเบานะครับ <laughs> ท่านหญิงท่านชายที่เป็นอาการขัดเบานะครับบางท่านนั้นทรมานมากนะครับกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยนะครับไม่เต็มที่เลยนะครับกระปิดกระปัด <laughs> นะครับ การขัดเบาทรมานนะครับเป็นใครเคยเป็นขัดเบานะครับจะรู้นะครับใช้กลีบเลี้ยงผลของเขานะครับ กลีบรองผลนะครับสีม่วงแดงนั้นนำมาตากแห้งนะครับนำมาตากแห้งแล้วบดให้เป็นผงนะครับนำมาใช้ ในการชงนะครับ1ช้อนชาประมาณ3กรัมใช้ชงกับน้ำเดือดนะครับน้ำร้อนนั่นเองนะครับ250 มิลลิลิตรนะครับแล้วเอาเฉพาะน้ำสีแดงใสของเขานะครับดื่มวันละ3ครั้งนะครับดื่มติดต่อกันนะครับอาการจะดีขึ้นนะครับจะทุเลาเบาบางและดีขึ้นตามลำดับนะครับช่วยป้องกันโรคต่อมลูกหมากโตนะครับโอ้โหน้ำกระเจี๊ยบนี่สุดยอดจริงๆนะครับช่วยเพิ่ม หลั่งน้ำดีนะครับน้ำดีของเรานะครับใครที่เป็นโรคดีโรคตับโรคดีนะครับโรคดีซ่านอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ควรที่จะดื่ม น้ำเกี่ยวกับพวกน้ำพืชผักสมุนไพรเยอะๆนะครับมันจะเป็น ที่ให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนะครับเป็นตัวที่สร้างภูมิคุ้มกันให้เรานะครับ สังเกตได้ว่า คนจีนนะครับสังเกตดูคนจีนนะครับคนจีนทำไมเขาถึงอายุยืนนะครับทำไมถึงคนแก่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับคนจีนนะครับ สังเกตว่าประเทศไหนที่เขารับประทานพืชผักนะครับพืชผักและทำอาหารเกี่ยวกับเอาพืชผัก สมุนไพรเอามาประกอบกับอาหารเยอะๆนะครับตัวนั้นสังเกตได้เลยว่าทำไมเขามีคนแก่ที่มีอายุยาวนะครับอายุยืนยาวนั้นเยอะมากนะครับ ประเทศจีนนั้นชอบกินผัก นะครับ สังเกตได้เลยนะครับชอบกินผักและก็ชอบทำกับข้าวที่เป็นสมุนไพรจีนนะครับตัวนี้ เราก็เป็นประเทศหนึ่งที่อุดมไปด้วยพืชผักและ สมุนไพรรอบตัวเราเลยแต่เราไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ และอีกหลายๆโรคเลยทีเดียวนะครับกับ กระเจี๊ยบนะครับหลายๆโรคเลยทีเดียวนะครับประโยชน์ของเขานะครับน้ำกระเจี๊ยบมีสารแอนโทไซยานินนะครับ น้ำกระเจี๊ยบนะครับมีสารแอนโทไซยานินนะครับและสาร โพลีฟีนอลนะครับซึ่งได้แก่ มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยป้องกันโรคมะเร็งนะครับและช่วยชะลอความแก่ ช่วยให้เส้นเลือดอ่อนนิ่มนะครับกระเจี๊ยบใช้ทำเป็นน้ำดื่มที่ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นเนื่องจากมีกรดซิตริกนะครับกรดซิตริกในน้ำกระเจี๊ยบนะครับแล้วก็ไปช่วยกระตุ้นร่างกายของเรานะครับให้กระชุ่มกระชวยให้สดชื่นนั่นเองนะครับและใบอ่อนของกระเจี๊ยบใช้รับประทานเป็นผักหรือนำมาใช้ประกอบอาหารนะครับ ท่านลองว่าลองต้มปลานะครับ ต้มปลาแบบพื้นบ้านเรานะครับต้มส้มนั่นแหละนะครับแกงส้ม ลองเอาใบกระเจี๊ยบนะครับล้างสะอาดสะอาดเอาไปใส่แทนมะนาวหรือแทนส้มต่างๆนะครับลองเอาไปใส่ดูนะครับรสชาติของเขาจะพอดีพอเหมาะเลยทีเดียวนะครับรสชาติออกเปรี้ยวหวาน พอเหมาะเลยนะครับต้มปลานะครับ เอาไปใส่ต้มเป็ดต้มไก่นะครับทำได้หมดนะครับรสชาติของเขานั้นสุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆเลยนะครับท่านที่ไม่เคยลองก็ลองซะนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะครับอร่อยมาก กระเจี๊ยบแดงจัดเป็นพืชที่ส่งออกนะครับโดยนำไปใช้ในส่วนผสมสำคัญนะครับเยอะมากเลยทีเดียวนะครับโรงงานอะไร บริษัทอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเขามีความต้องการกับกระเจี๊ยบนะครับสังเกตดูว่า แต่ละพื้นที่นะครับที่เขาปลูกกระเจี๊ยบนั้นเขาปลูกกันเป็นเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเพื่อทำการส่งเข้าอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพทย์หรือ อุตสาหกรรมอาหารต่างๆนะครับแม้แต่เครื่องสำอางนะครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆนะครับแปรรูปออกมานะครับ อุตสาหกรรมอาหารนะครับใช้บริโภคภายในประเทศใช้ทำผลิตภัณฑ์ได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ทำเป็นชาชงทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะครับแคปซูลต่างๆนะครับ ส่วนอุตสาหกรรมเครื่องสำอางนะครับเอาไปทำครีมกระเจี๊ยบนะครับท่านใดที่เคยใช้นะครับครีมกระเจี๊ยบนะครับหรือเจลอาบน้ำครีมขัดผิวนะครับเยอะแยะมากมายนะครับแล้วแต่ว่าเราจะ นำไปปรับปรุงประยุกต์ใช้นะครับในอุตสาหกรรมหรือว่าในครัวเรือนเรานะครับได้มากเลยทีเดียวน้ำต้มของดอกแห้งนะครับจะมีกรดผลไม้นะครับ หลายชนิดเลยทีเดียวนะครับปริมาณสูงด้วยจึงมีการนำมาผลิตเป็นเครื่องสำอางประเภทครีมหน้าใส นะครับใครอยากหน้าใสก็ลองไปศึกษาเกี่ยวกับกระเจี๊ยบด้วยนะครับเมนูดอกกระเจี๊ยบแดงเช่นแกงส้มแกงคั่วแกงโอ้สารพัดอย่างนะครับแยมดอกกระเจี๊ยบอะไรมั่งนะครับเยอะแยะมากมายนะครับสามารถเอาไปประกอบอาหารนะครับอร่อยอร่อยนะครับลองดูนะครับในแอฟริกานะครับแอฟริกาใต้มีการใช้น้ำมันจากเมล็ดนะครับเมล็ดของกระเจี๊ยบนะครับเป็นยารักษาโรค แผลนะครับโรคแผล ให้กับอูฐเขานะครับตัวแอฟริกานะครับประเทศแอฟริกานะครับเขาใช้ตัว น้ำมันที่สกัดจากเมล็ดของกระเจี๊ยบนะครับเอาไปรักษาแผลนะครับของกระเจี๊ยบแดงนะครับยังสามารถนำมาทำเชือกปอได้อีกด้วย ส่วนคุณค่าประโยชน์นะครับทางโภชนาการ คุณค่าทางโภชนาการของกระเจี๊ยบนั้นถือได้ว่า ไม่น้อยหน้าพืชอื่นใดเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันนะครับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามินA B ถึง 12 เลยทีเดียววิตามิน C 12 มิลลิกรัมอะไรพวกนี้นะครับวิตามิน C พวกแร่ธาตุแคลเซียมธาตุเหล็กแมกนีเซียมฟอสฟอรัสนะครับตัวนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ อย่ามองข้ามนะครับแต่ นะครับแต่ กระเจี๊ยบนะครับโทษของกระเจี๊ยบนะครับฟังไว้หน่อยนะครับโทษของกระเจี๊ยบแดงอาจทำให้เกิดอาการท้องเสียนะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับกินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายนะครับผู้ป่วยบางรายนะครับผู้ป่วยบางราย จะมีฤทธิ์เป็นยาระบายนั่นเองนะครับนี่ก็คือกระเจี๊ยบนะครับส่วนน้ำกระเจี๊ยบนั้นมีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะนะครับถ้า แม้ว่าจะมีความเป็นพิษต่ำนะครับแต่ก็ไม่ควรดื่มในปริมาณที่เข้มข้นนะครับ กระเจี๊ยบส่วนวิธีทำน้ำกระเจี๊ยบพุทราจีนนะครับ ทำน้ำกระเจี๊ยบพุทราจีนนะครับให้ เตรียมกระเจี๊ยบประมาณ1กำมือนะครับและพุทราจีน1กำมือนะครับนำมาล้างให้สะอาดแล้วบีบพุทราจีนให้แตกนะครับนำไปรวมกันในภาชนะแล้วเติมน้ำเปล่า2ลิตรต้มให้เดือดสักพัก แล้วยกลงมานะครับกรองเอาเนื้อของเขาออกนะครับเอาแต่น้ำ เติมน้ำตาลเพื่อปรุงรสนะครับอย่าใส่หวานมากนะครับอย่าใส่หวานมากเอาให้มันพอดีนะครับหรือจะใช้ใบหญ้าหวานก็ได้นะครับใช้ใบหญ้าหวานหรือ ลำไยตากแห้งก็ได้นะครับเพื่อเอามาช่วยในการ ความหวานของเขานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปใช้น้ำตาลนะครับอันนี้เราใช้ความหวานจากพืชผักนะครับหญ้าหวานนี้ก็เป็น พืชอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่นำมาใช้ปรุง เป็นตัวหนึ่งผสมทำสมุนไพรต่างๆนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับเมื่อได้รสชาติตามชอบแล้วนะครับก็ให้นำมาเก็บใส่ขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับกินแบบเย็นๆนะครับชุ่มคอ สาเหตุที่ใส่พุทราจีนนะครับทำไมต้องใส่พุทราจีน นะครับไม่เอาพุทราข้างถนนเราได้ไหมนะครับเฮ้ยไม่ได้นะครับ พุทราจีนนะครับพุทราจีนนะครับเขาจะมี อะไรสารอะไรของเขาเยอะแยะมากมายเพื่อที่จะเอาไป ลดนะครับลดปริมาณความเข้มนะครับของ กระเจี๊ยบนั่นเองนะครับสาเหตุที่ใส่พุทราจีนลงไปนั้นเป็นเพราะว่าการต้มกระเจี๊ยบแดงนะครับแบบเดียวนั้นเป็นระยะเวลานานอาจทำให้ ไตเสื่อมนะครับเมื่อเรา กินลงไปนะครับเยอะนะครับในปริมาณที่เข้มข้นนะครับ ในเวลานานกินเวลานานๆนั้นอาจจะทำให้ไตของเรานั้นเสื่อมได้นะครับจึงใส่พุทราจีนแห้งนะครับผสมลงไปด้วยเพื่อเป็นตัวแก้และเป็นตัวช่วยบำรุงไตนั่นเองนะครับพุทราจีนมีคุณสมบัติบำรุงนะครับบำรุงไตนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของ กระเจี๊ยบแดงนะครับที่เรารู้กันในรูปแบบน้ำกระเจี๊ยบนะครับหลายๆภาคส่วนนะครับหลายๆภูมิภาคนั้นก็นำเอาใบกระเจี๊ยบดอกกระเจี๊ยบผลกระเจี๊ยบเอามาทำกินเยอะแยะมากมายนะครับแต่เราไม่รู้ถึงคุณประโยชน์ของเขานะครับ คุณสมบัติทาง เภสัชหรือว่าทางยานั่นเองนะครับเราไม่รู้นะครับเราก็เอามาปรุงกับข้าวอะไรเรื่องนั้นเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับก็ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง คลินิก108ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลินิก108นั้นอยู่กับพี่ๆน้องๆลุงป้าอาไปอีกยาวนานนะครับสำหรับวันนี้เสือแลสมิงพรายกับคลินิก108ขอกราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ